มารีวิวชวนอยู่หม่าล่าหม้อไฟที่อร่อยเข้มข้นมากๆ
เปิดสิบเอ็ดโมงปิดตีสองน้ำซุปมีสี่แบบเราเอาหม่าล่ากระดูกหมูแล้วก็เห็ดมาค่ะ
น้ำ เดือดปุดๆเลย
มีบาร์น้ำจิ้มให้ตักนะคะ แต่ว่าถ้าไม่อยากทำเองให้พนักงานทำให้ได้เลย เป็นสูตรน้ำจิ้มแบบเสฉวน
ของทานเล่นมี
ครบเลยเราสั่งน้ำมากินอร่อยมากออเดอร์เป็นสำหรับเก้าอย่างไปนะคะ
เราออ
ครบเลยเซตนี้ แล้วก็มีสั่งผ้าคีริ้วดำแล้วก็อื่นๆด้วยนะคะ มาลองชิม ที่สำคัญเลยก็คือเนื้อเด็ดมาก
นำหมูลงไปจุ่มในน้ำซุปที่เดือดปุดๆแบบนี้นะคะ จะบอกว่ามันอร่อยมากพอจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วคือฟินสุดๆเลย ทุกอย่างที่ร้านนี้ก็คือสดมากๆหมดเลยนะคะ อร่อยมากแล้ววันนี้ก็ได้กินไส้เป็ดครั้งแรกด้วยทุกคน จะบอกว่ามันไม่คาวเลยแล้วมันก็อร่อยกรุบๆมากเลยนะคะ
ที่นี่เขามี prop ถ่ายรูปให้ด้วยนะคะเผื่อใครมาฉลองวันเกิดแล้วก็มีห้องแต่งตัวแบบ
ใหญ่มากจัดเต็มสุดๆ คือมีให้เลือกหลายชุดมากๆนะคะ เพื่อนเราก็จัดมาเลย
ภายในเดือนมกรามีกิจกรรมจับอั่งเปาด้วยก็จะมีเงิน
อ่างเปา
voucher หรือว่าส่วนลดแถมตอนนี้ร้านเปิดร้านใหม่มีโปรลด สิบเปอร์เซ็นต์
ที่จอดรถกว้างมากมาง่ายมากเลยนะคะ ร้านอยู่พระรามสามร้านกว้างมาก
พอคลิปนี้ที่เคาน์เตอร์จะได้รับสิทธิ์จับอั่งเปาอีกหนึ่งสิทธิ์นะคะ
อย่าลืม